สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาพ้อกันยามบ่ายๆแดดอ่อนๆมื้อนี้แม่หนุ่ยพาพี่พาน้องมาทงมาทา เอาแนวอยู่แนวกินมาฝากคุณยายบ่ได้มาหายายหลายบ่แม่นหลายมื้อได้เป็นเดือนแล้ว เลยสิมาถามข่าวถามข่าวคุณยายว่า อยู่ดีมีแฮงบ่ไปพี่น้อง มีคนอยู่บ่บุไปไปตามไปคือมิดซีรีแท้นออยู่บ่นออยู่บ่นอยาย โอ้ย เสียงอยู่ทางใดนอป้านส้มโอ เบิดต้นมีหน่วยหนึ่ง มีก็มีอยู่เหงาพุ่นอยู่ทงอยู่ทาโธ่หมากลำไยเพิ่นก็กำลังออกหมาก มะนาวไปไสนอมะนาว จังได้คือมิดคือมีแท้อ้าวว่าท่านเขาคอกตัวนี้งัวคุ้ยเพิ่นไสล่ะคนตำกับไผ่ได้ยินแต่เสียงหาคนบ่ทันเห็นอยู่
ฮะฟังกับอาจารย์เล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คิดฮอดกลับมาหาตัว
มาพญายมานำเลย
บ่เราอยากลงไฟมะนาวหวัดดีค่ะยังฮ้อนบ่นั่น
อ่อนแล้วเนาะมานางเฝ้าได้ใหญ่อยู่เนี่ย
เฝ้าเฮ็ดหยังคือบ่ไปตรงพัดลมอยู่พุ่น
บ่
เอ้า
อะไรของฝาก โอ้ขอบคุณ
แนวอยู่แนวกิน อยู่สองเฒ่าก็เลย
มันคือปวดหน่อยเนาะ
เลย
พ่อใหญ่ไปไสคือได้ยินเสียงอยู่วังหัน
แม่เนี่ย
นะครับหลาน
ฮะ
นะครับหนูใบตอง
รับหนูไปตอง อยู่จังใดกินจังใดคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
โอ้ยอ้วนเลยมันบ่เข้าไปละมันย่าน
อืมอ้วน
ฮะ
มันย่าน
ย่านอีหยัง
ย่านโควิด
ว้ายเฮาก็ป้องกันเฮาตัวเนาะ
กับป้องกันอะไรยังเอาไปอยากไปใส่อยู่
ไม่
ไปจังไหนมาจังไหนอยู่กินจังไหนไปจังไหน
เอาไปบ้านเด้วังหันสองมื้อ
เอาเมียบ้านสิ
เออ
จ้า
ไปจังไหนทางบ้าน
โอ้ยแล้งแล้งเขาก็ตายแล้ง
คือบ่มาอั่นบอกให้เมียบ้านนี่ฝากสาดไปให้ยายเนี่ย
กะทันหันกะทันหันไปเพิ่นก็ให้ไปสองมื้อหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวสิไปใหม่อยู่
ไปยัง เออไปไหมยังมาสั่งเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> จังมาสั่งบัดว่า
มีคน
สำบายดีอยู่ตัว
สำบายดีอยู่ตามมากับท่านเป็นยิบแม่ศาสตร์ไหมนี่ไปยิบเอา
เนี่ย
ตำอยู่เบิดปีเอาโลด
ตามเมื่อปีแล้วยังนี่เป็นหนีเขาเจ้าอยู่สิไปทอดศาสตร์บ้านทั้งหมด
มาสั่ง
บางหันเป็นผู้ใต้สงฆ์เลย
เอาไปไว้ใส่เบิดเงินน่ะตำสาดอยู่เบิดปีน่ะ
โอ้ ทำบุญแม่วัน
อ๋อโอ้เฮ็ดเฮ็ดเพิ่นทอดสาดบ้านใดก็ไปนำเพิ่นทำบุญนำเพิ่น
เออ
อันบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่หนูออกไปหายายเด้อนั่น
อยากรู้ว่านั่ง
เราอยากบังไฟเราเอาแย่แย่แย่
ยังไงทำ
แย่
เออสิแม่เราถึงแล้ว
มะนาวร้อนไหม
บ่
บ่คือถอดเสีย
งอน
ฮ้อน
อืม
เอาฮ้อนบ่บัด
เอา
เอาเอากับฮ้อนบ่อันเดียวกันบ่
บ่
อืม
ผู้ใดนี่
มันจะ
ผู้จางใด
โอ้ยลืมถืออันนั้นมาให้ลืมลืม
หยัง
อืมอันเพิ่นมักกันแหม
โอ้
มีมีขวดหน่อยหนึงอยู่หั่น
โอ้ย
มันเลยมาเลย
คุณแรงแรง
ฮะ
มันเลย
ไปตัวไปเอาน้ำอ้วนน้ำแหลม
มาอืมอืม
น้ำแหลมพุ่นแหม
ไป
เนี่ย
เอาไปแล้วก็ย่างมากความทองมาหนีตัวมาไกล
อืม
มาบัวค่ะอืม
ดิล่ะ
ปวดขาโอ้
ปวดขา
อืม
ปวดขาบ่ไป
โอ้ยเนาะ
โอ้บอกแม่แล่นแล้วมาให้เพิ่นบอกแม่แล่นแล้วมาให้
ครับ
นี่ครับ
<laughs> คิดว่าแม่แล่นเถียมาให้อยู่ติ
แม่
ฮะ
แม่เล่นว่ามากเหล่าไหม
แม่แล่นบ่มักเหล้าแม่แล่นเถียมาให้อยู่บ่
สิมาอัน
เดี๋ยวมาสิ
ถือมาซื่อๆ <laughs> ถามเบิ่งแม่แล่นเถียมาให้บ่
เขาเจ้าได้เฮ็ดหน้าบ่นี่อ้วนเขาเจ้าบ้านเขาไป
จ๊ะ อยู่ไส
อยู่พุ่นละ
วาดแล้วก็ว่าขึ้นค่าอันเกือบค่าศอกแล้วเด้
แรงนี่
แต่มันหักแรง
เอาก็สิคือกันกับบ้านเฮานั่นล่ะ
แม่น
มันถ้าท่านหอนย่ามมันตกเนาะ
มื้อวานมื้อก่อนพ่อใหญ่ว่าไปถอนหญ้า
มาเนี่ย
เป็นลมกลับมาบ้านหนูเลยบอกว่าสิไปเฮ็ดหยังกะด้อแท้พ่อบัดห่าจะเป็นลมตายอั่นในไร่นาไผสิเห็น
เอามาข้าวอยู่
เออ
โลกฮิตโตโลก
เออเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้วสิไปบืนเฮ็ดเวียกอิหยังกะด้อซั่นดอกถ้ากูบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดเพิ่นว่าโอ๊ยปล่อยมันไว้หั้นล่ะซั่นดอก
เออเฮ็ดแม่นล่ะ อืม
อืม
มันไปกินบนพ่ออันมื้อละอัน
เอ้ย
นั่นดอกอ้วนบอกว่าแม่
ข้าวนึ่งถ่ออันอิหยังก็พากันกินบ่เบิดมีแต่ให้หมูให้หมาให้กาให้ไก่
คือกันอย่างนี้กินของกับตอนแรกบ่แซ่บบ่แซ่บอ้วน
บ่บ่หนูกับพ่อแหลมแฮ่งกินข้าวมื้อละคาบหนึ่ง
อัน กินข้าวบ่ได้ตอนแรกมันคือกินหน่อยเลยนะ
<laughs>
อืม
ตอนแรกน้องบ่อยากเอ้า
อั่นพ่อใหญ่แหลมจ่อยเดะเดี๋ยวนี้น้ำหนักลดห้าหกโลพู้นอืม
พี่ หวานหวานบ่
เลาบ่กินข้าวเบาหวานนั่นล่ะ
มันคือกันนะแล้วก็มานั่งเก้าอี้นั่นไง
บ่หนูสิไปถ่ายสวนอยู่
อืมสวย
อ๋อ
อืม เอาไปนี่ยายออกไปนี่มันไปสิไปปองใด
ไป
นี่ที่พ่อแดงเราไปวังหัน
ไป ไปบ้านน้อยเลย
ใส่ไปเส้นนี่บ่
เออไปเส้นนี้ออกไปบ้านน้อยไปเลยเขาเฮ็ดทางไม่เลยล่ะ
ใส่ไปใส่ไปนี่เนี่ย
เออไปลงน้ำไปหันละ
เออหากว่าแนมเบิ่งหนูเด้
ไป
ไปนี่บ่
เออไปลงน้ำไปหันละขึ้นไปพุ่น
มัน น้ำมันทางไปเลยล่ะ
มันสร้างหลอด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หนุ่ยเบิ่งหลู่ทางก่อนบัดหาอัน
ไปเก็บบอกพี่ขาวพี่กินได้หนูไป
บัดหาหนูบ่ฮอดบ้านบอกเขามานำหาแหน่เด้อ
นาว บักนาวน้ำเด้อ
ฮะ
บักนาวปุ่นบักนาว
บักนาวใส่โอ้
บักนาวหน่วยมันบักนาวนี่เด้บักนาวนี่บ่ให้ดอกเสียดายอยู่
<laughs> หน่อไม้บ่มีบ่ยายหน่อไม้ไผเนี่ย
ทำไมไม่เนี่ยเลี้ยงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เจ้าไปแกงทำไมเฮ็ดไป
หน่อไม้อีหยัง
ทำไมฟ้าห่วยแล้วล่ะ
โอ้ยอยากหน่อไม้สดแหม
เอากับเพิ่นคนละเฮ็ดไป
ติ
เอาไปแกงโอ้ยมึงเลยคนบ่กีเนาะ
ไม่ใช่บ่บ่เอาเยอะเด้
เออไปฟ้าไม่ไปห้วยเรียบร้อยแล้วไปแกงเลย
พาชมสวนคุณยายอุ้ยฮ้อนเอาแฮงพี่น้องเอาแนวอยู่แนวกินมาตอนเราออกมาหาเราเราค่าตำศาสตร์เราบ่ไปหาจักเที่ยหลายปาดหมากอันนี้แหมหมากอะไรเนี่ยบักฟักคือบักบักแฟงหรือบักหนามเนี่ยหน่อไม้ฝรั่งมีนอบ่นอใบเตยโอ้ยสิเอาใบเตยอยู่สิเด็ดเอาใบเตยอยู่อยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่เขาหน่อไม้ฝรั่งมันบ่ทันมีหมากมีมีมีหนอตัวนี้หน่อไม้ฝรั่งคุณยายยังไม่ออกเลยเก็บหน่อไม้ฝรั่งก่อนเอาเอาฝนสิตกคือใดบ่พี่น้องบ่มีหนอจ้อยสงสัยเราเจ็บแล้วเด่นนี่โอ้ยบักพริกแหม่ดกคักดกแน่แท้อื้อบักพริกขาวฉันสิเก็บเองดอกมะนาวฉันสิหาเองดอก โอ้บักพริกขาวอักลากอยู่ ป๊าดเอาคักเอาแน่แท้ ท่านมีน้ำไป สงสัยมันยังไม่มีน้ำเด้นี่ เอาจักหน่วยสองหน่วยก่อน โอ้ย ขาดซะนอถุง เบ้าหลายดอกพี่น้อง กินบ่ทัน นี่เอาแต่หน่วยใหญ่ๆมัน หน่วยบักนาวพี่ มันทันมีน้ำไปละ ฮะ เบิ่งหน่วยบักนาวแหม มือมือกะบังกล้องเจ้าของเด้พี่น้องบ่ได้เอาขา ขากล้องมา เก็บบักนาวอยู่ เบิ่งหน่วยบักนาวพี่น้องเอ้ย เอาโพดมาโพแท้ หน่วยหนึ่งเหลือกินพุ่นตัวนี้ ผักหวานเราบ่ทันใหญ่
แป้น
ฮะ
อ๋ออัน
แป้น
น้ำหลายๆเลยอยู่อ่ะ
ไอ้ว่าหน่วยหนึ่งกินบ่เบิดเด้นี่เบิ่งบักนาวพุ่น
แป้นยังมาบอกแป้นเนาะ
เอ
บัก้บักเขียบักบักพริกก็ไม่เก็บเอาเธอ
ย หนูซื้อมามันกินบ่ทัน
พริกไหม
หนูได้หนูอยากได้แต่หยวกแหม
หยวกเอาไปหมกอะไร
หนูคิดอยากกินหมกจักหมกหยังล่ะ
หาเนี่ยหมกกันยังมาเอาบังล่ะ
ฮะ
คันเอาไปน้องขึ้นมาแสบ
ติ
อืม คันมือใดได้โทรบอกมาแล้วสิให้พ่อแดงเอาไปส่ง
ที่ได้ยังหมกก็สิหมกไก่หมกกาหมกหมูไปซั่นตั่ว
อันกินปลาปึ้งมากัน
ปลาปึง
เออหมกยังแซ่บ
เป็นเป็นจั่งใดปลาปึง
โอ้ยบ่เอิ้นปลาเนื้ออ่อนนั่นล่ะ
โอ้อยู่ไส
ปลากระไว้เหรอ
อยู่ไสปลาปึงโอ้ย
ตลาดตลาด
ตลาดก็ไปมามื้อเช้านี่
ถามเขาเขาเป็นชิ้นเป็นชิ้นชิ้นละร้อยนั่นืน่ะ
อ ม
มันจังแซ่บ
อืม
มื้อนั้นยายหมก แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเอามาขันดวงตัดให้
เดี๋ยว เดี๋ยว มาถ่ายคลิปก่อน เอาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องออกมาเยี่ยมมายามถามข่าวคุณยายเอาแนวกินมาฝากมาต้อนเลา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามช่องยายแหลมลำเพลิน Official เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ